เรื่องอายุก็มักคนอายุหลายกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็อายุน้อยแล้ว เราก็อยากได้คนที่อายุหลายกว่า
อืมอืมๆได้นี่จักปี
ประมาณสามสิบขึ้นไป
สามสิบขึ้นไป
สามสิบขึ้นเนาะ
สามสิบขึ้นไป
โดย ขึ้นฮอดไสสาวดาว
เออ
มีจำกัดบ่
ขึ้นมาก็ประมาณ ขึ้นฮอดห้าหกสิบก็ได้อะ ขอแต่แบบ
เออ
ขอแต่แบบแข็งแรง
โดยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสนาเพื่อสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนา Channel ตอนเวลาเที่ยงเที่ยงๆมื้อนี้เนาะได้เดินทางมาหาสาวโสดหน้าใหม่พ่อแม่พี่น้องเลยสาวโสดหน้าใหม่คนนี้ก็ยังบ่ทันได้เคยมาถ่ายทำเพิ่นจ้าเทื่อก็มาเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะก็ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงของเพิ่นแล้วก็จะเข้าไปถามสอบถามโอ้ลมสัมภาษณ์กันว่าเพิ่นจะได้โสดได้จักปีอายุจักปี แล้วก็หนมๆคอยรุ่นคอยส้มหรือว่าคอยติดตามเนาะหรือว่าฝากก็ได้ก็แชร์ก็ติดตามให้สาววาสนาแหละจะได้มีกำลังให้ใจทายสาวโสดหนาใหม่เนาะคอยจับจองหัวใจขึ้นเขามาได้เนาะถ้าผู้ใดอยากทำความรู้จักกับเพื่อนกะทักทายเขามาหรือว่าเป็นกำลังให้ใจให้สาววาสนาน้ำพร้อมป้าเข้าไปทักทายสบายดีน้องขึ้นเด้อเพราะว่าอยู่ฮอดเทือนฮอดซ่านกันแต่ตอนนี้โดยสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดี
สบายด โดยสบายดีเนาะอ่
ี โดย
พากันมาเป็นครั้งแรกครั้งทวิตเนาะ
า
แม่น
ยังบ่ทันได้หูชื่อเสียงเรียงนามของข้างเคินอยู่
โดย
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 ก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามชื่อก่อนเนาะชื่ออะไรเนาะ
ชื่อดาว
ชื่อสาวลาว
สื่อสาวดาวเนาะ
โดย
อืมอายุจักปีเนาะ
อืม
ยี่สิบสองปี
อายุแค่สองปี
สาวสองปี
โดย
คือผู้จบผู้งามมาดีเนาะเอวะ
แม่นอยู่ถ้าสองปีนี่ถือว่าอันจังใดเคยแต่งงานได้ยังบ่เคย
ยังบ่เคย
ยังบ่เคยจักเทื่อเนาะ
โดย
อืม
ไปอยู่ไสมาเด้คือว่าอันบ่แต่งงานจักเทื่อเนาะ
ก็อยู่ในบ้านนี่แหละ เราก็มาแต่ไทย
โอ
อืม้
อืมอืมอืมโดย
ไปไทยได้ประมาณสามสี่เดือนแล้วก็เราก็มานี่
โย
อืมมาเกี่ยวข้าวบ่บัดนี้
ไป
มาเกี่ยวข้าว
มื้อนี้ยังบ่ได้เกี่ยวบ่คือว่าอย่างไร
เกี่ยวแล้ว
อืม
มาได้สองสามมื้อแล้วแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เกี่ยวเกี่ยวแล้วหมดแล้ว
อืมรอเฒ่าแก่อีกบ่คือจังใด
อืมอืมอืม
โดยถ้าข้าวสุกอีกข้าวมันยังสุกบ่เบิด
อืม
โดย โดย โดย
มาที่นี่ก็เลยอันยังสิมีแฟนสิไปอยู่บ่ไทยนะ
อืม ก็เกี่ยวข้าวแล้วก็อาจสิไปแหละ เพราะว่าบ้านเราก็บ่มีหยังเดะ
อื
บ่รู้สิเฮ็ด
อืม
ม
หยังก็ต้องได้ไปแหละ
โดย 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 ที่ผ่านมาเคยโอ้ลมผู้บ่าวอยู่บ่
เออ ก็เคยอยู่
อืมอืมอืมได้คบหาเป็นสู่เป็นแฟนอยู่บ่
ก็บ่มี คันเขาไปชวนแฟนนี่ก็แบบ
โอ
โอ้ลมกั้นธรรมดา
โดย โดย โดยแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือโสดบ่
โดย โสด
มื้อนี้ออกมาเปิดใจเนาะสวัสด
หน่อย
ทางสาวดาวนี่อยากโอ้ลมผู้บ่าวทางไหน
อื ทางประเทศไทยก็ได้ ทางใดก็ได้อะ
เนาะ
โอ้อือๆๆ
คะแนนว่าจริงใจได้จังไดเนาะ
โดย คะแนนว่าจริงใจ
อืม
โดยโดยโดยในเรื่องอายุเพิ่นเด้ซะ
เรื่องอายุก็มักคนอายุหลายกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็อายุน้อยแล้ว เราก็อยากได้คนที่อายุหลายกว่า
อืมอือๆได้นี่จักปี
ประมาณสามสิบขึ้นไป
สามสิบขึ้นไป
สามสิบขึ้นเนาะ
สามสิบขึ้นไป
โดย ขึ้นฮอดไสสาวดาว
เออ
มีจำกัดบ่
ขึ้นมาก็ประมาณ ขึ้นฮอดห้าหกสิบก็ได้อะ ขอแต่แบบ
เออ
ขอแต่แบบแข็งแรงอะ
โดย โดย
ก็แต่ว่าแข็งแห้งเนาะ
โดย
ถ้ากะขึ้นถ้ามันบ่แข็งแห้งก็บอกเด้อเท่ากันเนาะ
โดย อืมอืมเอาคนที่ว่าเอามาแล้วก็ภาษางภาษาเนาะ
โดย
โดย
อ่
แม่น
โดย
า
เพราะว่าเรือนเราก็บ่ได้มีเดะ ก็อยากได้คนที่ว่า เออ มาพาสร้างพาสาแบบว่า
โดยโดย
พึ่งพาได้
อืม
อืม
อยู่เฮือนน่ะมีพี่น้องกันจักคนซะ
อยู่เรือนมีเอื้อยสามคน
อืมมีแต่เอื้อยบ่
โดย
จะเป็นลูกละ
โดย
อืมลูกสาวหลายต่างหากเนาะมีแต่แม่ยิงเนาะ
อืมลูกสาวดา
โดย
โดยมนต์มังขอนได้เนาะสาววัด
แม่นอยู่แบบจังใดแบบพ่อแม่ก็ยังคบอยู่บ่
ยังคบ
อืม
อืมอืม
มีแต่ขาดลูกเคยเนาะ
โดย ขาดแต่ลูกเขย
คือว่าเขาเอื้อยสั่งครอบครัวเพิ่นได้บ่
ยัง ยังบ่มีไผสร้างเลย
บ้าเด้อ
มีแต่สาวโสดเนาะ
ยังบ่มีไผเคยสร้างครอบครัวเลยเอื้อยก็
โดย
คือว่าจังใดเนาะคือว่าพากันโสดกันเป็นแถวแท้สาวมีแต่สาวรุ่นใหญ่เนาะแบบว่าสาเหตุเป็นอะไรคือว่าอยู่กันโสดนะ
อืม
มันบ่มีคนมาจีบแบบจริงจังหั้นนะก็มี
อ๋อ
เออ
แต่แบบมาลมๆลมๆแล้วก็เขาเจ้าก็ไปอะ แบบว่ามันบ่มีคนที่แบบจริงจังเลย
อืมโดย
ว่าสิเอาเป็นจริงเป็นจังกับบ่มีแบบนี้เนาะ
โดย โดย
ก็เรียน
โดย โดยโดย
คองโสดมาเท่าซุมื้อนี่เนาะ
โดย
โดยโดย
ก็อยากได้คนที่แบบจริงจังหั้นแหละ ก็อยากได้แบบสร้างครอบครัว
เออ
อยากได้คนที่แบบจริงจัง
โอ้ย
พาสร้างพาหา แต่มันก็หายากอะเดะทุกมื้อนี้
โดย
ว่าสมมติว่าเป็นพ่อห้างพ่อหมายที่สาขึ้นมามักว่าชอบเจ้าสิเจ้าก็ฮับเพิ่นได้อยู่บ่
รับได้ ขอแต่แบบจริงจังพาสร้างพาหาคือว่าเราก็รับได้
อืม เด้อ
อืม อือๆโดย
สมมติว่าเพิ่นเอามาแต่งออกแต่งงานได้เรียบร้อย เอาไปอยู่นำหรือว่าแต่งงานแล้วก็เอาไปทำงานทำการนำเจ้าก็พร้อมอยู่บ่
พร้อม
เพราะว่าทางครอบครัวก็มีกันหลายคนอยู่แล้วเนาะ
โดย เราก็พร้อม เพราะว่า
อืม
อยู่เรือนก็มีอยู่แล้วเดะ มีเอื้อยมีหยังอยู่แล้ว เราก็พร้อม
โดย
ให้ไผเบิ่งดูแลก็ได้แล้วแต่ผู้ใดไปก็ผู้ใดอยู่ก็อยู่เนาะ
โดย
ผู้ใดบ่คัดข้องหยังก็ไป
โดย
ก็ไปกับมาไปมามาแบบนี้แหละเนาะ
แม่น ถ้าไปก็ต้องไปไปมามาอยู่แล้ว
อืม
ต้องมาเบิ่งพ่อแม่นำ
แม่นอยู่
โดย โดยโดย
เพราะว่าไปไทยเพิ่นก็เคยไปก็คือสิบ่มีปัญหาหยังเนาะ
โดย
อืม
โดย ในทางสาวดาวออกมาเปิดใจในมื้อนี้นี่คิดว่าพร้อมคักแน่บ่ในการสร้างครอบครัวนี่
พร้อม ถ้ามีคนพร้อมเต็มร้อยเลย
พร้อมเต็มร้อยบ่ อื
อืม
ถ้ามีคนจริงใจคือพร้อมเลย
ม
คือพ่อมนั่นเนาะ
โดย โดย
โดย
อืมถือว่าโอเคเนาะสวัสดีเนาะ
แม่นอยู่
อ่า
ถ้ามีคนจริงใจแต่ประมาณคบกันประมาณจักเดือนเจ้าเสียงสิพ่อหมายว่าตัดสินใจให้ขึ้นมาสู่ขอ
ก็ ก็ลมๆไปก่อนแหละก็ลมๆไปก่อนก็ ถ้าสมมุติว่าคิดว่าจริงจังแท้ก็ประมาณห้าเดือนห้าหกเดือนก็
อืมห้าหกเดือนก็จังพร้อมจังมาสู่ขอได้เลยเนาะ
อื ม
โดย
โดยโดย
ถือว่าก็ธรรมดาทำนี้เนาะให้ดูใจกันเพราะว่าฮู้ไปแล้วหลายเติบแล้วเนาะ
ถือว่า เนาะเออ
โดย
โดย
ห้าหกเดือนก็ถือว่า เออ เบิ่งกันไปได้หลายเติบแล้วแหละเราคิดว่า
แม่นอยู่ ครับ
โดย
ก็พอ
พอฮู้เนาะ
โดย ถ้าสมมุติว่าถ้าสิส่งไปเป็นปีสองปีย้านเขาเจ้าเปลี่ยนใจเดะ
แม่นอยู่สิจงไว้หลายๆก็โอ้เบื่อเลยเนาะที่ว่าฮู้ที่ใส่เบิดคักแน่แต่เบื่อแล้วบัดนี้เนาะก็เลยเอาหาหกเดือนดีกว่าก็พอดีซ้ำนะเนาะ
โดยโดยโดยอืมเรื่องหน้าตาเพิ่นได้สาวดาวได้จำกัดบ่
เออ หน้าตาเราบ่จำกัดได้ ขอแต่ว่านิสัยดีบ่ร้ายบ่เครียด เราก็แบบว่า เออ เข้ากันได้กับเราก็พอแหละ
อืมอืม
ไป
อืม
อืม
กันได้ก็แบบเว้ากันถูกคอก็ได้แหละ เราบ่จำกัดหน้าตา
โอ
อืม้ ไปไทยไปทำงานยังชาวลาว
ไปเฮ็ดงานร้านอาหาร เป็นเด็กเสิร์ฟ
อืมบ่ได้มีบ่อันเสิร์ฟแล้วมีปิงปิงปังปังแบบว่าอันมามักปิงปิงปังปัง
บ่มีนะเราเฮ็ดงานอยู่ เราบ่ได้เฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารแบบมีเหล้ามีเบียร์หั้นนะ มันก็เลยแบบบ่มี
อ๋อ
มันสิมีแต่แบบ
อื ม
รุ่นครอบครัวเขาเจ้ามากันเป็นครอบครัวมันมันก็เลยบ่มีหั้นนะ
อ๋อ มาครอบครัวมากินข้าวได้ก็แล้วบ่ได้
โดย
แม่น
สนใจผู้สาวเนาะขึ้นบ่ได้วนเนี่ยนั่นเนาะ
แม่น โดย แต่ที่ร้านเราเฮ็ดก็บ่มีเหล้าบ่มีเบียร์เดะ
โดย
มันก็เลยแบบ
เออ
อ๋อ
บ่ได้เออ
เออเออ
ได้ถึงสาเหตุขึ้นถึงสิไปไทยก็ยาบ่มีเนาะ
โดย ไปไทยก็โสดเนาะเออ
โสดคือเก่าวันนี้
แบบผู้บ่าวไทยเคยเขามาจีบอยู่บ่
ผู้บ่าวไทยบ่ ผู้บ่าวไทยบ่เคยเลย เราไปไทยบ่
อื
บ่เคย
เคยเลย
มเดือเสือเนาะ
จักเทื่อเลยเนาะ อืม
อ่าแสดงว่าเพิ่นนี่มอแต่เฮ็ดงาน
แม่น
แม่นอยู่
เฮ็ดงานอย่างเดียวเลย
เพิ่นก็บ่ค่อยได้สนใจแน่เนาะทันทีเนี่ยเนาะ
อืม แม่นแม่น
เลิกงานมาก็เมื่อยแล้วเราก็แบบไปไทยก็บ่ได้ไปเล่นไสเลยนะ
อื
เลิกงานมาก็เมื่อยแล้ว
อืม
ม
แล้วก็นอน
โดยโดยโดย
โดยโดย นั่นแหละสาเหตุที่ออกมาคลิปเปิดใจนี่คือว่า อืมอายุกับพ่อสั่งพ่อซาแล้วก็อยากเปิดโลกกว้างนึงเทื่อพ่อเนื้อคู่ทางช่อง YouTube ทางเอื้อยเนาะ
โดยแม่น
สิได้อันเข้ามาโอมาลมนำสาวลาวนี่น้ำหนักเท่าไรสาวลาวขอถามนะเนาะ
โดย
น้ำหนักห้าสิบห้า
อันควบสูงเจ้าได้สาวลาว
ความสูงร้อยห้า ร้อยห้าสิบแปด
โอ
อ๋อถือว่าโอเค้เนาะสำนี้เนาะถือว่าหุ่นดี
โดย กำลังดี
กำลังดีกำลังอวบว่าสิพร้อมกับบ่พร้อมพอดี
โดย
มีน้ำมีนวล
แล้วผู้บ่าวเด้บัดนี้ผู้บ่าวต้องจำกัดบ่ว่าสูงเตี้ย
อืม
อืมบ่บ่จำกัดได้นี่ก็
เอ
สูงเตี้ยเราก็บ่
อืม
อ
จำกัด ขอแต่คือว่าขอแต่ว่า
โดย
นี่นิสัยด้วยว่านี่นั่นการกระทำเนาะ
แม่น เราเน้นแต่นิสัยการกระทำซื่อ นิสัยคือเข้ากันได้กับเรา
แม่นเนี่ย
เรามักความเป็นผู้ใหญ่แบบว่า
โดย
เออ
บ่แล้วบ่หยังบ่จริงบ่แท้บ่หยังเนาะ
โดย
โดยแม่น
อืมอื
อื บ่ให้มาตัวมาต้มมีแต่ว่าให้เว้าหยังก็เว้าให้เชื่อถือได้เนาะ
โดย
โดย
ส่ำนั้นก็พอแล้ว
ถ้าสิมาฮักก็ต้องเข้าทางพ่อแม่ได้จังใดได้หรือเออผ่านเนาะสาวลาวเนาะ
โดย
โดย โดย โดย ถือว่าบ่มีข้อติหนุ่มๆเพิ่นเนาะ
แม่นอยู่
เดี๋ยวเรื่องเพิ่นกินเหล้ากินเบียร์สูบยาได้ซะสาวดาว
อันนั้นก็ ก็ได้อยู่ แต่ว่าขอแต่ว่าบ่หลายเกินไปหั้นนะ
เอ้า
เออเออ
ขอแต่ว่ากินเหล้ากินเบียร์ก็กินได้อยู่แต่แบบบ่ถึงกับว่า เขาเจ้ากินหลายเกินไปแบบว่าจนอันนั้นเป็นงาน
ๆโดยโดยโดย
เป็นเวียกเป็นงานไปงานตรงงานแต่งว่าจังกินเนาะถ้าบ่ให้กิน
เป็นการเออกินแบบ แม่น
อืม
เลยก็คือว่าบ่ได้เข้าสังคมบ่ได้เนาะ
โดย มันบ่ได้อยู่แล้ว โดย
สูบยาธรรมดาเนี่ยก็โอเคอยู่
โดย
ถ้าว่าสูบยาอย่างอื่นนี่บ่เอาเนาะ
โดย
โดย โดยเราก็อยากได้คนดีได้มาเป็นพ่อของลูกเนาะเออ
เลย เพิ่นจะได้พาสร้างพาแปลงเนาะ
โดย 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 คือทางสาวดาวนี่เป็นคนผิวขาวเนาะสาวะ
แม่น
ในทางเจ้านี่ต้องจำกัดบ่สีผิวของหนุ่มๆเพิ่นนี่
บ่จำกัด
บ่จำกัดอีกเนาะ
โอ
แต่ขอแต่บ่ดำเกิน
้ บ่ดำเกินไปเนาะ
ลำ
บ่ดำเกินไป
ลำเกินคือที่กูก็บ่ได้เนาะ บ่ผ่าน พดังนะผ่าน
โดย
อืม
ก็คือพอดีพองามเนาะ
โดย
อืม ถือว่าโอเคเลยหนุ่มๆเว้ยในทางสาวดาวนี่มักผู้บ่าวมักอาชีพแบบให้เพิ่นเฮ็ดอาชีพหยังมักนะ
อืม อาชีพบ่ ก็บ่ เราก็ อันนี้เราก็บ่รู้เว้ย
อาชีพหยังก็ได้เบิดบ่
อาชีพหยังก็ได้เบิด
โอ
ขอแต่แบบ
อืม
้
คือว่า ขอแต่แบบรู้ร่างรู้สาน่ะ
อืม
อืมอืมอืม
มันก็ได้แหละอาชีพหยังก็
แต่แต่เรื่องความฝันของสาวลาวได้ใช่อยากเฮ็ดหยังธุรกิจส่วนตัวแบบว่าสมมติว่ามีแฟนแล้วนะ
มีแผนทำธุรกิจส่วนตัวเรา เราอยากเปิดร้าน
เอ้ย
เราอยากเปิดร้านขายเครื่องธรรมดา
อื
ดอกไม้
ขายเครื่องย่อยบ่
ม
โดย ขายเครื่องย่อยธรรมดา
มันมีความพันแบบนั้นเนาะ
โดย แล้วก็ตัดหยิบ
โอ
เปิดร้านขายเค้รื่องธรรมดาแล้วก็ตัดหยิบพร้อมกัน
อืม แล้วเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ
โดย
แต่เจ้าก็เคยเรียนมาอยู่บ่
บ่เคย
แต่ว่าหากสิเรียนเอาเนาะ
แต่ว่าหากสิเห็น
เพราะว่าถ้ามีทุนเฮ็ดหยังก็เป็นได้เนาะ
โดย
โดย เพราะว่าเราบ่รู้สิเฮ็ดหยังเดะ
โดย
คือความฝันเราก็มีแต่อันนี้แหละ
อืม
สมมติว่าศาลาอยากมีความฝันอยากเปิดห้างเปิดหยังสถานที่มีอยู่บ่ใกล้ทางไง
สถานที่เรามีแล้ว
อ๋อพร้อมแต่มีแต่ว่าสร้างห้านเท่านั้นเนาะ
อืม
โดย
อืม
โดย โดย โดย
ขอแต่มีร้านเท่านั้นแหละ สร้างแต่ร้าน สถานที่เรามีแล้ว
แม่นอยู่เนาะถ้าหนุ่มๆสนใจหรือว่าจังใดอยากสร้างอยากสร้างหรือว่าความฝันของสาวลาวอยากให้ความฝันเป็นจริงก็มาสร้างได้เลยเนาะพากันไปหาเงินแล้วก็ชีวิตเฮาอายุเฮาหลายขึ้นแล้วก็จังอยากมาเป็นตั้งหลักแบบนี้เนาะสาวลาว
โดย
โดย แม่น
โดย โดย
อืม
คืออายุ22ถือว่ากำลังดีเนาะ
กำลังพอดี
บ่น้อยบ่ได้อะ
อืม
อยู่ในอ่ะเต็มซาวซะเนาะสวัสด
แม่นอยู่สาวลาวก็บ่ได้มักไปเด่นไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนบ่ทัด
บ่
อืมก็แต่น้อยแต่ใหญ่มากก็บ่เคยบ่
ไปอยู่ ไปอยู่บ่แม่นว่าบ่เคยไปอยู่แต่บ่ถึงกับว่ามักหั้นนะโดนโดนเราสิออกไปเทื่อ
อืม อืม
ลางเทื่อก็เดือนหนึ่งออกไปเทื่อหนึ่งทีก็สองเดือนออก
อืม
อืมบ่ได้
ไปเทื่อหนึ่งแบบเนี้ย
โอ
ถึงกับว่า
ถ้าอยู่บ้านเดะแต่ถ้าอยู่
้
อืม
ไทยก็คือ
บ่ได้ไปเนาะ
บ่ได้ไปเลย
บ้านขึ้นแล้วบ่กล้าไปเนาะ
โดยบ่กล้าบ้านเพิ่นบ่มีหมู่พร้อมเดะเราไปก็
บ้านเฮาบัดไปกับหมู่นี่เป็นกับหมู่มันยิ่งมันหยังนิ่งน้อยเนาะ
อืมอืม
โดยแม่น
อืม
โดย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 
ถือว่าบ่ได้แม่นมามักเป็นชีวิตจิตใจไปได้มาได้เนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
ถือว่าเป็นชาวอัน อันธรรมดาเนาะนิสัยก็โอเคอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแบบไรเปิดใจก็มีเพชรมีได้พร้อมทุกอย่าง
โดย
มี
ได้ก็มีเพชรก็มีเนาะมี
มีพร้อมเบิดเนาะ
มีจ้ะ
พร้อมแจกทุกอย่างเนาะ
โดย
มีแต่จะเอาเพชรอะไรขึ้นเมื่อแจกให้ทางหนุ่มๆโอ้ลม
โดย
จับจองหัวใจขึ้นเข้ามาเนาะดีบีไม่ได้หนุ่มๆเว้ยจากหน่อยอันชานี่บ่ได้คล้องใจสาวลาวเลยเนาะ
โดยโดยอืมเพราะว่าสาวดาวเพิ่นก็ง่ายๆว่าซั่นซะเนาะแทบสิบ่ติอีหยังหนุ่มๆเพิ่นเลย
อืม เลย อันเพราะว่าบางคนสาวโสดขึ้นก็จำกัดอยู่เรื่องอายุหรือว่าจำกัดอยู่เรื่องนั่นนี่เนาะแต่สาวลาวนี่คือว่าบ่มีจำกัดขอนิ่นนิสัยจำกัดแต่นิสัยไว้ก่อนเนาะ
โดย
โดย จำกัดแต่นิสัย
กับการกระทำพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
อืมอืมอืม
ต้องเฮ็ดให้เพิ่นเห็นตรงนี้
แสดงว่าหนุ่มๆที่ว่า อ่าบ่หล่อบ่ดูก็มีสิทธิ์จีบเจ้าแม่นบ่
โดย
โอ้
อืม
ยสาวไร่สาวนาก็มีสิทธิ์อยู่บ่
มีเจ้า ขอแต่คือเราว่า ขอแต่คุยกันแล้วก็นิสัยเข้ากันได้
อื
มีความเป็นผู้นำ
ม
มีความเป็นผู้ใหญ่
โดยโดย
โดยโดย
ส่ำนี้ก็ได้แล้ว
สำนี้ก็ถือโอเคเบิดเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดเพื่อนซ่านบ้านช่องสาวลาวเฮ็ดแค่หน้าก็ได้เข้าหลายบ่แต่ละปีนะ
อืม
บ่หลายนะ นาเราน้อยเดียวหนึ่งแต่ว่ามาเฮ็ดช่วยพ่อแม่ซื่อ
อืม ก็กุ้มกินอยู่บ่
กุ้มกินเรื่องกุ้มกิน
อืมแต่ว่าเกิดไปถึงว่าบ่กุ้มเฮาบ่ได้ขายก็กุ้มเนาะ
อืมอืม
โดย บ่ได้ขายก็กุ้ม
โดย
อืมแต่พี่น้องอะยังบ่ได้มีเฮือนเป็นของตัวเองเบิดบ่สาวลาว
บ่มีนะ
อืม
ยังบ่มีไผมีเรือนเป็นของตัวเอง
ยังมีแต่อยู่กับพ่อกับแม่ตอนนี้เนาะ
โดย อยู่กับพ่อกับแม่หมด
อืม
อืมเพราะแต่ละคนในสถานะโสดเบิดเนาะ
โสดเบิดเลย
สถานะโสด
ว้าไผสิมีคู่ก่อนกันบัดนี้
เอื้อยด้วยน้องเนาะจึงไงเนาะ
โดยสงสัยทั้งแม่เพิ่นก็บ่อยากได้ลูกเขยแน่บ่
เนาะ
แม่อยากได้หั้นแหละแต่มันก็บ่มี ไผก็หาอยู่แต่มันก็บ่มี
แบบว่าแม่เคยว่าว่าให้แบบอื้อลูกเอ้ยสร้างครอบครัวได้แล้วใช่สิเคยเคยบอกอยู่บ่
โดย
แม่เว้าตลอด
พ่อกับแม่นี่บอกตลอด
เว้าตลอด
เพราะว่าเพิ่นอยากให้ล่มแบบว่าให้
เออ
โดย
ลูกล่มเป็นพังเป็นพาแหละเนาะ
โดย
โดย
หาล่มจริงจังซะท่านซี่เห็นได้พ่อแม่กันเนาะ
อืม
โดย
ถ้ามีคนที่จับจองหัวใจเขาแล้วเพิ่นคือก็สิแบบมั่นใจแล้วสิคือสิดีใจเนาะพอเท่ากับมันแม่ยายนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
แบบเพิ่นอยากได้อันมาซอยว่าเวียกงานทำให้ดำหน้าก็ใครแน่ว่าซอยกันไป
โดย โดย ทั้งเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นอายุจักปีแล้ว
แม่อายุห้าสิบกว่า แม่อายุห้าสิบสอง
อืม
พ่ออายุห้าสิบหก
อืม โอ
พออายุกลัว้เดินกันนิดหน่อยเนาะ
โดย จังพ่อเพิ่นจะอยากได้ลูกเขยเนาะสวะ
แม่นอยู่เพิ่นก็เริ่มอายุหลายไปแล้วเนาะเพิ่นอยากเลี้ยง
แม่น
โดย
หลานได้รุ่นซ้ำนี่นะ
เออ
<laughs> ชาวลาวนี่ชื่อว่าแต่งงานปุ๊บนี่พ่อมีเลยว่าครอบแบบลูกนี่ชาวลาว
เราพอมีเลยได้
เพราะว่าอยากได้เนาะ
อยากได้
อืมเพิ่นอยากได้ลูกพ่อมีเลยเห็นว่าก็แน่ว่า
อืม โดย
ตัดสินใจอันแบบเว้ากันให้ตกแตกแล้วก็พร้อมเนาะ
โดย
อืม
โดยโดยโดย
นั่นแหละถ้าหนุ่มๆอยากได้ลูกก็ดีบดีบๆเนาะ <laughs> เพอสาวลาวขึ้นพร้อมผลิตลูกให้อยู่แล้ว
โดย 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 สมมุติว่าออกบุญออกพรรษานี่เนาะมีทางหนุ่มๆเพิ่นอยากมาหาสาวดาวได้พาไปดินบุญสูงเฮือนี่ไปบ่
อืม ไป แต่ก็ต้องมีเขาเอื้อยไปนำ
อืม เอ
ต้องมีทีมงานไปนำ
เพราะว่ายังบ่กล้า โดยยังบ่กล้าไปคนเดียวนอกจากไปถ้ามี
อ โดย โดย โดย
ถือว่าการเว่ากันจาน้องเพิ่นก็คิดไล่วางไว้เนาะถ้าไปกับทีมงานไปด้วยจากสิไปเพิ่นว่าเพิ่นกับบ่มั่นใจหรือว่าบ่
โดย
โดย
กล้า
อืม
ไปกับเพิ่นเนาะ
โดย
ยันขึ้นแบบพาไปทุกที่ทะเลนเนาะซั่นซะ
แม่น ไปครั้งแรกก็บ่กล้าแหล้ว ไปสองต่อสอง
โดย
อันนี้คะแน่ไปกับช่อง
สมมุติว่าไป
YouTube เพิ่นกับอันเป็นจังไรมากอะอันเฮาก็ถ่ายคลิปไปนํก็สิได้ฮู้ประวัติขึ้นเป็นไปชั้นที่เนาะ
โดย
อืม
โดย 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 อืม
โดยโดย
ก็ถือว่าไปได้เนาะคันเพิ่นอยากมาเกี่ยวข้าวซอยได้จะให้มาบ่
บ่มีปัญ
โอ้ดีเลย
มาเกี่ยวข้าวซอยยังมักเลยอะเนาะ
ดีเลย มักเลย
ยินดีต้อนรับเพิ่นเนาะ
เห็นอยู่มาดินเฮือนเฮือนเฮาซ่านก็ได้เนาะเพราะว่าเฮือนชาวลาว
โดย โดย
โดย
นี่มีแต่ต้นม่วงในอากาศก็ร่มรื่นเย็นดีเนาะ
โดย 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 โดยอืม
เป็นยังไงชาวลาวน้อย
อ่ะก็โอเคเนาะอ่า
ก็ได้ถามสถานะของหัวใจกะ ยังโสดบ้างเปล่าตอนนี้เนาะยังรอหนุ่มๆเขามาจองมาจับเนาะคือว่าบ่มีเลยแม่นว่าในโทรศัพท์ตอนนี้นะ
โดย
บ่มีเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อื
อืมนั่นแหละทางเฮา
มโสดแท้แน่นอนหนุ่มๆเอ้ยบ่ต้องย้านว่าทางสาวดาวเพิ่นสิตั๋วต้มเนาะ
แม่นอยู่ อืมเพิ่นกับเปิดใจร้อยหาคู่แน่เนาะ
โดย อืม แต่ว่าทางหนุ่มๆเพิ่นสิลอยบ่บัดทีนี้เนาะ
แม่นเลยนะ สาวลาวร้อยหนุ่มๆก็ต้องร้อยนํคนใดสิเข้ามาหาสาวลาวต้องร้อยคือกันเนาะ
โดย โดยอ่ะก็โอเคเนาะสาวาเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่นก็สิลำลาอันน้องขึ้นให้น้องขึ้นได้พักผ่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็จะได้เกี่ยวข้าวอีกแหละโดยเนาะสบายดีน้องลาว
โดยโดย โดยอ่ะสบายดี
โดยอันสาวาสนาก็ได้สัมภาษณ์สาวลาวเพิ่นอายุ 21 ปีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นกับสาวโสดยังบ่เคยแต่งงานพ่อแม่พี่น้องอะเนาะเพิ่นก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายคนสามสาวยังบ่เคยแต่งงานเบิดสุขุสุขคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคุณหน้าตาถือว่าโอเคความสูงเพิ่นก็ได้เม็ดร้อยห้าสิบแปดแต่ก็ความน้ำหนักก็ห้าสิบสามโลก็ถือว่ากำลังดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางหนุ่มก็คือสิฮู้แล้วว่าหุ่นชั้นนี้ถือว่าหุ่นโอเค ถ้าขึ้นแต่งงานหรือว่าถ้ามีหนุ่มๆมาขอกับคบดูใจกันประมาณหกเดือนกับพร้อมแต่งงานกันว่าถ้าแต่งงานเสร็จแล้วเนาะเพิ่นก็สิพร้อมเอาลูกให้ทันทีกันว่าทางหนุ่มๆสนใจต้องการที่คำพูดคือว่าคำเบ้าคือขึ้นออกมากะทักทายเขามาเนาะจองหรือว่าเอาเฟซเอาไลน์ขึ้นแล้วก็มาโอมาลมกันลองเบิ้งถ้าฮักแพงกันกะ คุยกันไปได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขึ้นพร้อมสิไปอยู่ไทยก็ได้อยู่ลาวก็ได้สาวลาวว่ามีปัญหาหยังต้องคัดของว่าอยู่ไทยกันก็เคยไปเนาะหรือว่าหนมพังลาวสิมักอยากมาสร้างหรือว่าอยากมาเฮ็ดห้านเฮ็ดหยังขายเครื่องขายของก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางขึ้นก็มีความพันอยู่ในใจอยู่แล้วตอนนี้เนาะโดยสาวาสนาก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้แหละค่ะว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะจะกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ。